เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆ หากคิดหวังจะสร้างฐานะในตอนนี้ ก็ถือว่าเหมาะสมอย่างมาก เรื่องของการงาน การงานของคุณจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเรื่อยๆ งานต่างๆดำเนินต่อไปด้วยดีแต่ความราบรื่นไม่ดีสักเท่าไหร่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี และดูแลซึ่งกันและกันเหมือนเดิม เจอปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้ ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณพุ่งปรี๊ด รักใครชอบใคร เกณฑ์สมหวัง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ เงินทองก้อนใหญ่หล่นทับทันที นับยังไงก็ไม่หมด ถ้าบริหารจัดการดีๆ ยิ่งรวยมากยิ่งขึ้นเรื่องของการงาน การงานมองเห็นความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้ว แต่ต้องอาศัยความอดทนและพยายามอีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักบางครั้งก็เข้าใจกันดี แต่บางครั้งก็ขัดใจกันบ้าง แต่ไม่นานทั้งคู่ก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามา แต่คุณก็ยังลังเลอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินค่อยๆแบ่งเบาภาระไปได้เรื่อยๆ เพราะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณโดดเด่น เป็นดาวจรัสแสง ผลงานต่างๆของคุณออกมาดี ผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักโดยภาพรวมทั้งสองคนยังรักกันดี ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดบรรยากาศเงียบๆเหมือนป่าช้า ไม่เห็นว่าจะเจอใครเลยสักคนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณเกิดวันพุธแม้ว่าคุณจะมีเงินหมุนเวียนคล่องตัว แต่คุณก็มีค่าใช้จ่ายมากเหมือนกัน เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงการเงินของคุณขาขึ้น คิดอยากจะทำอะไรให้ลงมือทำได้เลย เพราะจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี สามารถดำเนินชีวิตไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดจะมีคนผ่านเข้ามาทำให้หัวใจของคุณพองโตอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน การเงินของคุณตอนนี้มีเงินเข้ามามากมาย หากมีโอกาสจะทำงานหลายอย่างก็สามารถมีเงินมากยิ่งขึ้น เรื่องของการงาน การงานของคุณแต่ละอย่างเริ่มไม่ลงตัว มีปัญหาติดขัดบ้าง แต่ทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้กี่เดือนกี่ปี ผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังรักกันไม่เคยลดน้อยลงส่วนคนโสดถ้ามีใครผ่านเข้ามาลองเปิดใจดู ทุกอย่างก็จะดีขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีเงินเข้ามามากมาย มาจากความอุตสาหะหมั่นเพียรของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานโชคลาภเข้ามาทำให้คุณ มีเงินมีทองมากขึ้น งานของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าจะวันวานผ่านไปนานแค่ไหนทุกอย่างก็เหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอใครสักคนที่คุณถูกใจแบบคุณไม่ได้ตั้งใจเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์หาเงินได้มากจากการทำงาน แผนการจัดการดีๆหน่อย เรื่องของการงานโดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คุณทำได้รับมอบหมายทุกอย่างออกมาดีหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและรักไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนยังรักกันดี ส่วนคนโสดตอนนี้หัวใจของคุณสีเทาๆจะกลับกลายมาพินจะกลับกลายมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ